สวัสดีครับ หลายท่านกำลังมองหาบ้านน็อคดาวน์มีแพลนที่จะสร้างบ้าน แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์เลย วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับบ้านน็อคดาวน์กันนะครับ โดยโครงสร้างหลักๆที่ใช้ในการทำบ้านน็อคดาวน์ทั่วไปนะครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กครับผม โดยของเราจะใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันสนิมกันความชื้นนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของผนังบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นหัวใจของบ้านน็อคดาวน์เลย โดยทางเราเลือกใช้เป็นผนังไฟเบอร์ซีเมนต์จาก เอส ซี จี นะครับ มีคุณสมบัติในการทนน้ำทนฝน และมีความแข็งแรงสูงนะครับผม ที่สำคัญภายในชั้นผนังจะมีฉนวนอย่างดีครอบคลุมอยู่ทั้งหลังเลยนะครับ ซึ่งฉนวนตัวนี้จะทำให้บ้านน็อคดาวน์มีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนและดูดซับเสียงได้ดีกว่าบ้านปูนทั่วไปครับ นอกจากนี้บ้านน็อคดาวน์ยังจำเป็นที่ต้องมีรากฐานที่แข็งแรง ทางเราดูแลจัดการเรื่องของฐานรากตัวบ้าน และระบบสุขาภิบาลให้พร้อมนะครับ ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสมของพื้นที่ลูกค้าเลยครับผม โดยหลายท่านสงสัยว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยต้องขออนุญาตก่อสร้างไหม ต้องขอบ้านเลขที่หรือเปล่า หรือมิเตอร์น้ำไฟหรือเปล่านะครับ โดยหากเราใช้เป็นที่อยู่อาศัยแบบมีสาธารณูปโภคพร้อม เช่น มีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ หรือต้องการบ้านเลขที่เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตก่อสร้างกับทางเขตหรือเทศบาลของเราก่อนนะครับ โดยเอกสารที่ใช้ก็จะมีแบบบ้านของทางเราแล้วก็โฉนดที่ดินนะครับ เมื่อได้ใบขออนุญาตก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปยื่นเพื่อขอบ้านเลขที่ หรือขอน้ำไฟในลำดับถัดไปครับผม หรืออีกกรณีหากท่านไม่ต้องการที่จะขอมิเตอร์น้ำไฟใช้เป็นห้องพักบ้านพักข้างตัวบ้านเฉยๆแบบนี้ก็สามารถยื่นขออนุญาตในการต่อเติมอาคารได้นะครับผม อีกหนึ่งจุดที่สำคัญของตัวบ้านก็คือพื้นบ้านนะครับผม บ้านน็อคดาวน์ที่ดีเมื่อเดินแล้วจะต้องไม่ยวบไม่โคลงเคลงนะครับ ทางเราใช้เป็นพื้นอย่างหนาประกบด้วยไม้เทียมชั้นบนหรือว่าเป็นกระเบื้องยางที่ลูกค้าเลือกมาเองได้เลยนะครับ เมื่อเดินแล้วรู้สึกถึงความแน่นของพื้นไม่โคลงเคลงแน่นอนครับผม ในส่วนของวัสดุที่ใช้ทำบ้านน็อคดาวน์เนี่ยหลายท่านอาจสงสัยว่าเมื่อทำครัวมีความร้อนเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยจะมีปัญหาใดๆหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าวัสดุที่ใช้ทำบ้านน็อคดาวน์ของเรา มีคุณสมบัติในการไม่ลามไฟนะครับ หากเกิดอัคคีภัยขึ้นมาเนี่ยตัวบ้านจะไม่เกิดเพลิงไหม้ทั้งหลังแน่นอนครับผม อีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือเรื่องงบประมาณในการสร้างนะครับ บ้านน็อคดาวน์ของเราจะไม่มีปัญหาเรื่องงบบานปลายแน่นอนครับผม เนื่องจากเรามีวัสดุสำเร็จรูปในคลังทำให้ราคาไม่เปลี่ยนแปลง หากเสนอไปราคาเท่าไหร่ก็จะจบราคาเท่านั้นเลยครับผม ดังนั้นหากท่านใดมีแผนที่จะสร้างบ้านพัก รีสอร์ท คาเฟ่ หรือออฟฟิศส่วนตัวเนี่ย บ้านน็อคดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญเลยนะครับ ท่านใดมีแผนจะสร้างแบบไหนยังไงเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ ที่เพจสร้างบ้านน็อคดาวน์ทั่วไทยเลยครับ